เป็นส่วนสำคัญด้วยสิ จริงรถแรงเนี่ยหรือรถ torque เยอะๆเนี่ย
ครับผม
เบรกมันเบรกไม่ได้นี่มันเรื่องใหญ่ครับแล้วมันเสียหายหนักด้วยสิครับ
ครับผม ขอบพระคุณมากเลยครับ
ลูกค้าต้องการเพิ่ม performance เรื่องของเบรกเขาต้องการฟื้นฟูกลับมา ไม
อืม่
ไม่ต้องการผิดพลาดเลย
ครับผม เฮ้ยแถวนี้ไม่ได้กินวะ แถวนี้ไม่ได้อร่อยวะ
ต้องเดี๋ยวพี่ถามเข้าเข้าไมค์เลยก็ได้ถาม
เอาอัดอยู่ไม่ใช่เหรอโอ้กูเริ่มแล้วนะเนี่ย
เอาเหรอ
โอ้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โด ห้าสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเข้า
แถวนี้ไม่ได้กินวะ
<laughs> ถามผมหรือถามคนดู
แถวนี้ ถามคุณนี่แถวนี้
ถามผมผมไม่รู้แถวนี้ไม่ใช่ที่ของผม
แถวนี้เขาเรียกอะไรวะ
แถวนี้เขาเรียกโพแก้ว
นวมินทร์เนี่ย
ถิ่นเก่าพี่นี่
เฮ้ยไม่ขนาดนั้น
ไปถึงขนาดนั้น
เคยเคยมาเคยมาอยู่
แค่บอกถิ่นเก่าหน่อยเขินเลยคราวนี้
เคยมาเคยมาอยู่
แล้วที่นี่เคยมาปะ
ที่ไหน
ที่เนี่ยที่ยืนอยู่ตรงเนี้ย
ไม่เคย
ไม่เคย
ก็คุณมาจอดรถแล้วก็ปล่อยให้ผมลงนี้ผมจะรู้
ที่จริงอ่ะเรา เราพูดคุยกันตรงไหนก็ได้นะ
เขาติดป้ายห้าร้อย
ที่ไม่มีแดดเนี่ย
นี่ก็ติดป้ายห้าร้อย
ติดป้ายห้าร้อยเขาขาย
ใช่ปะใช่ปะ
ขายอยู่ ขายอยู่คันนี้ขายอยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับ รถป้ายบ้านนะ
เข้ารายการเลยเหรอ
เข้าเลย ผมไม่ได้จะล้อเลียนนะท่านประธาน
อ่า
แม่งบอกให้ผมทำเนี่ย
เรารายการนี้คือหลุดบานปลายไปแล้วปลายบานแล้วคือ
อายบานเลย
คือหลุดไปเยอะแล้วพวกรถ restore รถวินเทจเนี่ยต้องบอกปลายบาน
คือ วันนี้ วันนี้จะพามาชม ซีรีส์ หนึ่งซีรีส์
ซีรีส์ปั้นรถเก่า
จะมีกี่ตอนยังไม่รู้นะต้องยังไม่เห็นหน้างานเลยเอาจริงๆอ่ะ
อ่า
คือได้รับความไว้วางใจจากพี่ไก่ออโต้คราฟอู่พี่ไก่เนี่ยทำรถอเมริกันโดยส่วนใหญ่ restore แต่งทุกอย่างเลย
ได้ข่าวว่ารู้จักกับคนวงในที่นี่ด้วยคนในที่นี่
ผมคือผมอ่ะ
อ่า
เคยได้รับความไว้วางใจจากพี่ไก่
อ่า
ให้ทำรถมัสแตงไปหนึ่งคันถ้าย้อนดูจะเห็นใส่เบรก
อ่า
จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า หน้าหลังสีดำสวยมากวันนี้ผมก็ได้รับความไว้วางใจจากพี่ไก่จะมารับรถกระบะไปทำเบรก
รถกระบะเอ้ยบอกรถเก่า
ก็มีโจทย์รถกระบะคันหนึ่ง มีล้อชุดหนึ่ง ที่เขาเตรียมไว้ให้
เดี๋ยวพาไปดู
พาไปดู
ว่าหัวบานแค่ไหน
รถกระบะที่คุณนึกถึงจะเป็นอะไรบ้าง
อ๋อนิว
ไม่เดี๋ยวรถเก่าเดี๋ยวบิ๊กเอ็ม
เก่าๆเหรอบิ๊กเอ็ม
บิ๊กเอ็มได้ป่ะบิ๊กเอ็มก็เก่านะ ดัตสันหมากระโดด
ยังพอเจออะที่พูดมายังเจออยู่ยังเห็นอยู่
เจอป่ะ งั้นวันนี้พาไปดูกันเลยดีกว่า กับสำนักออโต้คราฟนะครับผม ซึ่งได้รับความไว้วางใจจริงๆเลยก็ คือเห็นรูปในรถอะรูปที่พี่ไก่ส่งมาให้อะในโทรศัพท์อะเห็นแล้วแม่งแบบ อยากทำอะอยากทำ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า สวยปะ นี่ขนาด
หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์ อี ยังสวยนะดูดิถ่ายตามสบาย
หนึ่งเก้าศูนย์อี สำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่
อือฮึ
ถ้าพี่แนะนำใส่เบรก
มันจะมีสอง choice
อ่า
choice แรกเลยก็คือเอาอ่า คลิปเปอร์ เอ็ม จี ของ Brembo ที่เป็นหน้าสี่
อ่า
pot หลังสอง pot ที่เราทำอ่ารถเฮีย วี วี ไอ พี เราไป
อ่าอ่าอ่า
อ่า อันนั้นคือหนึ่งชุด อีกหนึ่งชุดเลยก็คือไปแบบหน้าหกหลังสี่ไปเลย ก็อยู่ที่ว่า ลูกค้าชอบสไตล์แนวไหนแต่ส่วนใหญ่อะ ต้องบอกว่าแนวเนี้ยออกเป็นแนว เอ็ม จี หน้าสี่หลังสองจะสวยกว่า
อ่า งบงบอยู่ประมาณเท่าไหร่ดู
งบไม่บานด้วย
ไม่บาน
ใช่งบไม่ข้ามแสน
ไปคันนู้นไหม ถ้าคันนู้นน่ะพี่จักรถ้าดูทรงล้ออย่างนั้นแต่งอย่างนั้นพี่จักรแนะนำใส่เบรกอะไร
โหพวกนี้ต้อง Wilwood Wilwood caliper มันจะเล็ก หน้า disc หลัง drum
ลูกค้าไม่มีคันสมมุติเป็นคันนี้ไม่มีในใจมาถามพี่เห็นรถแบบเนี้ยกับงบประมาณ
อือฮึ ผม
แสน นิดนิด
Wilwood Wilwood นี่แซดนะเว้ยเฟอร์เรดี้ป่ะ โอ้ยแต่ละคันนี้ครับนี่เฉพาะด้านหน้านะยังไม่เข้าไปด้านในนะเฮ้ยผมเห็นคันหนึ่งนี่แบบ แค่ทะเบียนก็เตะตาแล้วอะ ขออนุญาตนะครับ นี่มาดูนี่มาดูเบรกเทพ
เทพเบรกเทพ
เหมาะสมจริงๆเลยนะครับ
คนทำเบรกพูดพูดคำว่าเบรกเทพขึ้นมาเลย
สำหรับ จีทีอาร์ นี่นี่ชุดนี้เทพเลยเอเลสนะสุดนะ คือแต่ละคันในอู่นี้ต้องบอกเลยว่าตีเป็นมูลค่าไม่ได้จริงๆนะเพราะแต่ละคันนี้แบบ
อืม
ปั้นคันหนึ่งอ่ะคุณคิดดูต้องใช้เงินเท่าไหร่
ใช่
และเรามีส่วนร่วมในการ บูรณะระบบเบรกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เราทำเอ่อมาสแตงไปอ่ะสนุกมาก
อืม
กับการทำรถที่มัน เก่าแบบเก่ามากๆซึ่งเราเกิดไม่ทันอย่างเงี้ย
อืม
มันท้าทาย
อ่า
แล้วพอมาเจออ่า รถพยาบาล อู้แม่งยิ่งท้าทายเข้าใหญ่เลยมันเป็นรถบรรทุกที่ใหญ่มาก
ป่ะ อ่า
อ่าแล้ววันนี้เรามาทำรถกระบะอีก ขออนุญาตครับ โอ้
ได้อยู่บน
ขอบพระคุณมากครับผมมาถึงพี่ไก่ก็ฝากของดีครับพี่ไก่ออโต้คราฟนะครับผม สวัสดีนะครับขอขอสัมภาษณ์พี่ไก่สักนิดนึงนะครับผม
โอเคได้ครับด้านนอกด้านในดีด้านนอก
แล้วแต่พี่ไก่เลยครับสะดวกตรงไหนดีครับโอเคไปครับ
ด้านนอกก็ได้ครับครับผม
มาครับตอนนี้เรามาคุยกับพี่ไก่กันนะครับผมสำหรับรถที่เราได้รับความไว้วางใจจากพี่ไก่นะครับ
ครับ ครับ
ความเป็นมาของรถคันนี้ลูกค้าต้องการอะไรครับพี่ไก่
อ่าลูกค้าต้องการเพิ่ม performance เรื่องของเบรคครับ
ครับผม
แล้วก็ตอนนี้ ทั้งล้อทั้งยาง
ครับ
เขาก็ค่อนข้างเต็มพอสมควรครับแต่ทีนี้ไม่ได้คงคงไม่ได้คิดเรื่องอ่าอ่า
อืม
high speed มากมายด้วยความที่ตัวรถเนี่ยอายุมันค่อนข้างเยอะแต่แต่แต่เช่นกันเขาต้องการฟื้นฟูกลับมา
ครับผม อ
ไมื่ไม่ต้องการผิดพลาดเลย
ม ครับผม
นึกถึงคุณเลย
ขอบพระคุณมากครับที่ไว้วางใจ
เพราะว่าหนึ่งเก้าหกเก้าตอนนั้นประทับใจ
อืมทีเนี้ยผมอยากจะถามนะครับคันนี้ครับพี่ไก่
ครับ ฮะ
จุดไหนเป็นจุดยากที่พี่ไก่ต้องทำงานกับมัน
ก็น่าจะเป็นเรื่องของ อ่าสนิมทั้งหมดแหละเพราะว่าตอนืนี้คงคง
อ ม
หลังจากนี้ไปคงไม่เป็น ภาพนี้แหละ เขาจะเป็นือ่าเป็นรถที่ที่เน้นคลีนเลยครับ
อ ม อืมก็คือจะแปลงโฉมเป็นสายคลีนเลย
ใช่ครับ
และอันนี้ก็คือเครื่องก็ทำที่นี่หรือเปล่า
ติดมากับรถตั้งแต่ลูกค้าซื้อแล้วแล้วก็อ่ามาถ่าย
อืม
มาถ่ายของเหลว
ของเหลวอ๋อ
กับเรามากกว่าครับครับ
ครับผมเขาเรียกว่ารุ่นอะไรครับ
หนึ่งอาเป็นหนึ่งเก้าห้าเก้าอ่า Apache ครับเป็นเชฟโรเลตนะครับ
อืมเชฟโรเลตอาปาเช่
ครับ ถ้าเป็นปีต่ำลงมาเนี่ยไฟหน้ามันจะเป็นดวงเดียว
อ
อันืนี้ไฟคู่เลยครับ
ม อ่าครับผม
ครับ
ก็เก่าพอสมควรครับก็คือซึ่งในอู่ออโต้คราฟเนี่ย
<laughs>
คือแนวอเมริกันเนี่ย ส่วนใหญ่ต้องมาที่นี่อยู่แล้วครับผมทั้ง restore ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ custom ครับ
ทุกอย่างเลย custom
ครับครับ
รบกวนพี่ไก่พาดู detail คันนี้หน่อยครับ
ตัวเครื่องจะเป็น สามห้าศูนย์ นะครับ เป็น วี แปดครับถึงต้องการเบรกที่ค่อนข้างจะจะเอาเขาอยู่หน่อยครับ
อืม ครับผม ผมผมแอบเห็นมานิดนึง สวิตช์ burn ยาง
ใช่ มี burn ยางครับใช่เจ้าเจ้าของเขาจะวัยรุ่นหน่อยครับเขาจะเอาสนุก
<laughs> มี burn ยางด้วยนะครับคันนี้ อืม
แล้วจริงๆแล้วเขาเคยส่งคลิป burn ยางมาให้ดูก็ก็ก็ดูแล้ว เออมันมันน่ารักดีครับ
ครับผม
แล้วหลังจากนี้ไปก็น่าจะมี burn ยาง
อื
ให้พี่เดาครับ
มโดยรวมแล้วรถคันนี้สำหรับพี่ไก่
เป็น ฮะ
สมบูรณ์ไหมครับ
ถือว่าครบแล้วก็อ่าเจ้าของเขาเขาเปลี่ยนหมดเลยนะครับ
ครับผม
จะเป็นกระจกจะเป็นคือทุกอย่างเนี่ย
ครับ
อะไรเนี่ยโดนเตรียมไว้หมดแล้ว
อืมก็คือเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนพวกอะไรทั้งหมดภายนอกด้วย
ฮะ ใช่ ใช่ครับพวกยางพวกกระจกพวกอ่าซีลต่างๆโน่นนี่นั่นหรือกระทั่งไฟหน้ากระจังหน้าหรือกระทั่งอ่าไม้ในลูกกระบะก็จะทำเป็นสไตล์ไทยแล้วจะเป็นใส่ไม้มะค่าแดง
อืม ครับ อืม อืม เอา
ซึ่งซึ่งเราเคยทำไปแล้วปรากฏว่า
ครับผม
ฝรั่งเขาชอบมากเพราะว่าเฮ้ยไม้สวยไม้สวยซึ่ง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 อ่าตัวพี่เองพี่ก็ยังชอบเลยฮะ
อืม ครับผม
ต่อไปรถคันนี้จะกลายเป็นรถสีสีอ่อนมีมีเป็น two-tone นะครับแบ่ง two-tone บนล่างครับ
มีเรื่องหนึ่งอยากจะขอรบกวนพี่ไก่ครับ
ครับ
ขอรบกวนไว้ตั้งแต่วันนี้เลย หลังจากที่ผมอ่าทำระบบเบรกให้พี่ไก่เสร็จแล้ว ผมส่งรถกลับมาเนี่ย
ครับ ครับ
หลังจากนั้นพี่ไก่ทำเสร็จเนี่ย ผมขอมาถ่ายอีกรอบได้ไหมครับ
ยินดี ยินดีเดี๋ยวจะขับรถไปให้เลย
โอ้โหขอบพระคุณมากครับ
ฮะ
ตื่นเต้นนะท่านผู้ชม เพราะว่าการที่คนเราอ่ะจะได้ทำรถแนวแนวเนี้ย มันมีไม่ไม่เยอะ มีไม่เยอะ นอกจากเฉพาะจุดจริงๆ อย่างพี่ไก่เนี้ย เฉพาะทางเลยจริงๆอ่ะ ส่วนเราเนี่ยมันเป็นแค่ความปลอดภัยเล็ก ๆ แต่เราก็ยังมีส่วนร่วมก็ถือว่ามันภูมิใจนะ มันสนุก เดี๋ยวเราจะชมตอนเสร็จด้วย
เป็นเป็นส่วนสำคัญด้วยสิ
โอ้โหขอบพระคุณมากเลยครับ
ไอเบรกเนี่ยเป็นส่วนสำคัญด้วยจริงๆรถแรงเนี่ยหรือรถ torque เยอะๆเนี่ย
ครับผม
เบรกมันเบรกไม่ได้นี่มันเรื่องใหญ่ครับแล้วมันเสียหายหนักด้วยสิครับ
ครับผม อืมขอบพระคุณมากเลยครับ พี่ไก่ทำรถมาเยอะมาก รถอเมริกัน
ครับ
รถยุโรป
ครับ
ในหนึ่งในใจของพี่ไก่ครับ
ฮะ
ที่พี่ไก่ทำแล้วพี่ไก่รู้สึกว่ารักกับรุ่นนี้ยี่ห้อนี้เป็นอะไรครับ ยกตัวอย่างได้ไหมครับ
จริงๆแล้วมันกลับมันออกไปแล้วก็คือหนึ่งเก้าหกเก้าคันนั้นแหละครับ
อ๋อ อ๋อ ก็คือคันที่ผมเคยทำไป
ฮะ ใช่ใช่คันนั้นคันนั้นเพราะว่าเราใส่ความเป็นไทยเข้าไปทั้งหมดเลย
อืม ครับผม
ครับอ่าใส่สไตล์ที่เป็นเราครับ
อืม คนทำรถนะครับ ก็จะรู้สึกว่ารักและผูกพัน ถึงบางทีเราไม่ใช่เจ้าของรถ แต่เราเป็นคนปั้น เราเป็นคนสร้างขึ้นมา เราก็จะรู้สึกรักและผูกพันกับมัน ถูกไหมครับพี่
ใช่ ใช่ครับ
อืมเนี่ยครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ไก่ด้วยนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจอู่ทิดอ๊อด
ยินดี ยินดีเลยน้องครับผม
ก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนำเจ้ารูปหล่อคันนี้กลับไป
ยินดี
ท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพามาพบกับคนวงในในออโต้คราฟนะครับผม ซึ่งเป็นอาเซียพัฒนาการรุ่นน้องที่ผมรู้จักเบิร์ดครับผม
ครับ สวัสดีครับเบิร์ดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเสี่ยเบิร์ดคือก่อนหน้านี้คุณมาเม้นผมอะว่าเดี๋ยวเราคงได้เจอกันเร็วๆนี้
ครับ
ทีนี้วันนี้เราได้เจอกันแล้ว
ครับผม
คือผมเดินเข้ามานี่แม่งตื่นตาตื่นใจมากเลย ในฐานะที่คุณทำรถพวกนี้มา
ครับ
คนทำรถอะหลังจากที่ผ่านมือมาหลายยี่ห้อ
ครับ
มันก็จะมีอยู่หนึ่งยี่ห้อที่แม่งอยู่ในใจ
ครับ
ที่เรารู้สึกเราปลื้มเราชอบ
ครับ ก็คงจะเป็นรถที่ทำอยู่ประจำก็คือเป็น Ford Mustang ครับ
พาไปชมหน่อยสิ
ก็จะมีมีเป็นคันนี้ครับ เป็นทำคันนี้ทำเป็น Shelby เป็นจี
เนี่ย อืม
ที ห้าร้อย ครับ
โจทย์ของลูกค้าคืออะไร
คันนี้ทำเป็น Mustang ที่เป็น Shelby
พวกนี้เวลาเราทำเนี่ย ความยากของมันอะ หนึ่งเลยเรื่องเวลานี่คือความยากแล้ว
ใช่ครับ
สองคือการหาอะไร
ครับ
สำหรับคุณเนี่ยเรื่องไหนมันยากกว่ากัน สำหรับคุณอะไรยากที่สุด
ความสมบูรณ์ครับรายละเอียด
อือฮึ
รายละเอียดของตัวรถเส้นสาย
อ่าครับ อือฮึ
นะครับความเดิมลุคที่เป็น original พวกเนี้ยครับคือต้องต้องใส่ใจใช่ครับใช่
อือฮึคือมันต้องยังคงอยู่ใช่มันต้องยังคงอยู่ใช่ป่ะเพราะว่า
ใช่ครับ
รถมันจะสวยอ่ะมันไม่ได้สวยที่สีอย่างเดียว
ใช่ครับแต่ทีนี้ก็อยู่อยู่ที่อยู่อยู่ที่ลูกค้าส่วนหนึ่งด้วยว่าความต้องการของลูกค้าเนี่ยคนนี้เนี่ยเขาต้องการเดิมขนาดไหน
ใช่ป่ะมันต้องอยู่ที่ทรงด้วย อือฮึ
อ่าบางคนก็อาจจะชอบแนว
อืม
custom
อือฮึ
อย่างเงี้ยครับก็ก็มาเจอกันตรงกลางได้
ระหว่าง custom กับเดิมเนี่ย ในความเข้าใจของผมนะ
ครับ
ในการทำรถเนี่ย ผมว่า custom มันง่ายกว่าสำหรับผมนะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นการออกแบบในรูปแบบใหม่ ผสมผสานกับรูปแบบเก่า
ครับ
แล้วในความคิดเห็นของคนทำเนี่ยแบบไหนง่ายกว่ากัน
ครับ มันไม่มีคำว่าง่ายผมว่ามันมันจะใช้คำว่าเป็นต่างต่างบริบทกันมากกว่า
อ่าฮะ อือฮึอือฮึ
คือเดิมก็ ก็จะมีทางเดินของเขาอยู่ custom เราก็จะมีทางเดินอีกทางหนึ่งซึ่งมัน
อื ม อือฮึอือฮึ
มันจะไม่มีคำว่าง่ายอยู่ในนั้นเลย
โอ
ใช่ครับ
้นี่ผมก็ใช้คำผิดใช่ป่ะ
ไม่ไม่เชิงว่าผิดในความเข้าใจของคนทั่วไป
อือฮึอือฮึ
ในในในอันนี้อาจจะเป็นความคิดส่วนตัวของผม
อือฮึอือฮึ
ครับ
คุณมันละเอียดอ่ะ ผมมันหยาบไง
อาจ ไม่ถึงขนาดนั้นพี่จักรก็พูดไป
ใช่ไหม พาไปชมคันอื่นอีกหน่อยดีกว่า
ยินดีครับเชิญครับ
แหมคันไหนดี
ส่วนใหญ่เป็นเป็นมัสแตงนะครับ
อืมคือคือก็คือส่วนใหญ่จะเป็นมัสแตงอยู่แล้วถูกไหม
คันนี้เป็นหนึ่งเก้า ใช่ครับ
รถรถอเมริกันอ่ะส่วนใหญ่บ้านบ้านเราก็เล่นมัสแตงใช่ป่ะ
มัสแตงคามาโล ใช่ครับ
แล้วก็เชฟ
คามาโล
คามาโร่อ่ะ
ใช่ครับคอเวตแต่ส่วนใหญ่ที่นี่ที่นี่ก็จะเป็นมัสแตงซะส่วนใหญ่
ผมเห็นอยู่คันหนึ่งอ่ะคือตอนเด็กๆผมเคยมีรถแบบนี้อยู่คันหนึ่งผมเห็นอยู่ที่อู่คุณเนี่ยคันนี้เลยเนี่ย
ครับ
เก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยตอนเด็กๆผมมีนะ ผมถ่ายเล่นอยู่
โอ้โลกของเล่นใช่ไหม
ใช่คือไม่เป็นรถที่เราเห็นตั้งแต่เด็กๆแล้ววิ่งตามท้องถนนเฮ้ยเทียบ
ครับ
เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่งเราเรียกกันเก้าหนึ่งหนึ่งอ่ะ
ครับ
ซึ่งในยุคสมัยนั้นอ่ะ มันสุดแล้วใช่ไหม แต่พอพอกลับมาเป็นยุคปัจจุบันเนี่ย
ครับ
แม่งกลับกลายเป็นสุดยิ่งกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ป่ะถ้าใครได้ครอบครองตอนเนี้ย คือเราจะรู้เลยว่า เก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยแม่ง สุดจริงนะ
สุดจริงครับคลาสสิกเสียอยากสุดเสียก็จัดคันหนึ่ง
ใช่ป่ะ นี่สินโมโหลานนะ <laughs> เดี๋ยวเบิร์ดเล่นกูแล้วผมถามหน่อยราคาราคาตอนเนี้ย
เอาจริงๆผมไม่ไม่แน่ใจเรื่องราคาจริงๆไม่ไม่ไม่กล้าพูดเรื่องราคา
อืม คือมันเป็นอย่างนี้ป่ะเสี่ยสำหรับรถคลาสสิกเนี่ย
ครับ
ไม่มีราคาที่ตายตัว
ถูกต้องครับ
ใช่ไหม
คนซื้อถูกใจ
คนซื้อถูกใจซื้อคนขายถูกใจขายก็ขายใช่ป่ะไม่มีราคาที่ตายตัวสมมติสมมุติผมครอบครองคันนี้อยู่
ถูกต้องครับใช่ครับ ใช่ครับ
ผมอยากขายในราคาอ่า ยี่สิบเอ็ม
ครับ
เสียเห็นเสียถูกใจ
ผมก็ซื้อเลย
ใช่ไหมมันไม่มีราคาตายตัวอยู่แล้วสำหรับรถแบบนี้
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
คนทำ ก็ต้องเงินถึง หมายถึงเจ้าของรถ
ถูกต้องครับ
ส่วนคนรับทำเนี่ยต้องมีใจให้กับรถ
ถูกต้องครับ
ถูกว่าไม่งั้นแม่งทำไม่ได้จริงนะ
ใช่ครับ ครับ
โอ้ผมชอบมากเลยอะ คุยกับคนละเอียดนี่แม่ง แน่นอนจริง
อาจจะไม่ขนาดนั้น
เฮ้ยสำหรับเสี่ยเบิร์ดนี่ผมว่าผมว่างานคุณละเอียดงานคุณละเอียดคันที่ผมจะรับไปทำเนี่ยคุณพาไปชมหน่อยดีกว่าว่า
<laughs> ครับผม ครับ
รายละเอียดที่ลูกค้าต้องการอ่ะ หลังจากที่ผมทำเสร็จแล้วแล้วมาถึงมือคุณคุณต้องทำอะไรบ้าง
กำลังอยู่ในขั้นตอนการสรุปกับลูกค้าอยู่นะครับแต่ก็คือไม่ไม่หนีจากลุคลุคเดิมลุคคลาสสิกนะครับ
อื ม อือฮึอือฮึสิ่งสำคัญเลยคือเดี๋ยวผมต้องขับคันนี้กลับ
ครับ
ผมอยากให้คุณพาชม ภายนอกโดยรวม แล้วก็ภายในแล้วก็เครื่องยนต์ผมกลับไปถึงอู่ใช่ไหม
ครับ ถึงแน่นอนถึงแน่นอนครับถึงแน่นอนเพราะช่วงคันนี้ช่วง
ถึง <laughs> ไม่ถึงผมต้องหาคุณเลยนะ
ครับยินดีช่วงล่างเครื่องยนต์ตอนนี้มันสมสมบูรณ์แล้วก็เลยจะเหลือที่จะให้พี่จักรเนี่ยช่วยดูแลเรื่องเบรกให้
อืม อือฮึครับผม
ครับผม
ก็เดี๋ยวเรื่องนั้นเดี๋ยวผมดูแลให้พาชมหน่อยดีกว่า
ครับ ยินดีครับ
รอบๆตัวรถ
ภายในนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นลุคเดิมอยู่นะครับ
อืม
เกียร์ก็ยังเข้าที่ที่คออยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องเดิมอยู่แล้ว
อือฮึ พวงมาลัยเดิม
ครับ
เกียร์คอ
เกียร์คอครับ
อือฮึแอร์เย็นไหม
คลาสสิกเหมือนเดิมแอร์เย็นครับ
วะ
แอร์เย็นเบรกดีแต่ก็ยังดีไม่พอสำหรับที่ลูกค้าต้องการก็เลยต้องให้พี่จักรดูแลให้
อือฮึ อือฮึ คือเมื่อกี้ผมผมคุยกับพี่ไก่แล้วเพราะว่าพี่ไก่บอกว่าคันนี้เขาจะเปลี่ยนเป็นสาย
ครับ ครับ
clean เลย
ครับ
ก็คือผมขอพี่ไก่ไว้ว่าถ้าถ้าเสร็จแล้วอะ รบกวนเสี่ยเบิร์ต แจ้งผมหน่อยผมจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
ยินดีมากๆครับ
จะขอกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าผมว่าสไตล์เนี้ยแม่งก็คลาสสิกอยู่แล้ว
ยินดีครับ
ถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น clean เลยอะ แม่งก็คงจะ
สวยลื่นตา
มันสวยไปอีกแบบนึงอะใช่ป่ะมันคือมันจะเป็นทรงสบายตาไปเลยอะ
ใช่ครับ ครับ
ก็อยากจะเห็นว่าถ้าเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง
รอรอดูตอนใส่ล้อใส่ครบๆก็น่าจะ
อืมผมว่าน่าจะโอเคอยู่นะ
สวยเลย ครับ
ได้
ได้ครับ
ก็เดี๋ยวผมขอรับสุดหล่อกลับไปที่อู่หน่อยนะ
ยินดีครับฝากดูแลด้วยครับพี่ครับ
แล้วเดี๋ยว ยินดีอย่างยิ่งครับยังไงก็วันนี้ขอบคุณเสี่ยเบิร์ดด้วยนะครับเสี่ยพัฒนาการตัวจริงครับผมแห่งออโต้คาร์
ครับ โอ้โห
ไว้เราคงได้ปะกันในยามค่ำคืน
ยามค่ำคืน
<laughs> แล้วเจอกันน้องชายขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ยินดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเอาคันนี้กลับไปที่อู่เรานะครับ แล้วเราจะไปรื้อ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 ระบบเบรกกัน นะครับผม